ทำไมกล้องมันดูแปลก
สวยมาก
ๆสวัสดีค่ะ
ใครอ่ะ
ทำไมไม่สั่งให้ตกมือ
แม่เต็มหน้ายาตา
เดี๋ยวตาเปลี่ยน
ตาเปลี่ยนไป
เปลี่ยนแว่นไม่ทันเลย
แถวบ้านไม่อะไร
เปล่าทำเองเราไม่นอน
มาตามมาตามเมื่อคืนค่ะ
นั่งหลับเอา
โอ้ยนอน
เสียงดัง
เสียงดังเสียงดังถ่ายให้น้องมาปรางด้วยมาปราง
สี่ห้าพี่เลยอย่าเพิ่งเข้ามา
กล้องครูเกดดูแปลกๆวันนี้
ครูเกดเช็ดกล้อง
อืมมันไม่
อะไรโพสต์ตั้งแต่ลูก
ตังเขาก็เยอะนะแต่เขาก็ประหยัดไง
วันนี้ใส่ชุด
ไม่เดี๋ยวไปเย็บให้ไม่เป็นไร
นี้ผอ
ไอการที่เราไป
มาหาภาพเดี่ยวลูกชายนะ
มันไม่มีแบบทรงขนาดนี้
หาภาพเดี่ยวลูกชาย
อย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียสอย่าไปเย็บเอา อย่าไปอย่าไป
มันมีความหมายมันมีความหมาย
อย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียสเดี๋ยวไปเย็บเอา
วันนี้หล่อขนาดเลยค่ะทำไม
ร้านขายกระเป๋า
วันนี้ใส่ชุดนี้ดู
ผมว่าเป็นคนขี้เกียจขี้เกียจรื้อ
หล่อ ดูขาวขาวออร่าขึ้น
ถ้าเกิดอันขึ้นใส่ชุดนี้ขึ้นเวทีนะโอ้โหกรี๊ดสลบเลย
กรี๊ดสลบ
อย่าสลบได้ไหม
ทำไมกล้องมัวอย่างเลย
ไม่เช็ดนะครับ
เออ
ซ้ายขวาซ้าย
แกบ้าอำนาจ
ดีแถวไหนดีเขาก็จะให้ไปก่อน
แต่เขาฝึกดีนะ ฝึกได้ระเบียบ
ไม่ก็ให้เดินพาเหรดไง
แต่ว่าเขาบ้าอำนาจคนนี้
ไปหาหมอเมื่อไหร่ปากแผลลึกเลย
อ๋อ น่าจะกูไม่กลับนะครับ
อันนี้คือเหมือนเหมือนเหมือนหมาเน่าไง
อันนี้จะใช้ถึงขนาดไหนเนี่ยให้มันทะลุไหน
จะอยู่กับเราตลอด
อีกนิดนึง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปเย็บให้
เอาไม่อยู่แล้วล่ะ
พี่นันไม่มีเสียง
เตรียมจะไปขอนแก่นแล้วนะคะ
ถังขยะอยู่ไหนถังขยะ
แอบถ่ายลูกชายนะคะ วันนี้กางเกงเท่มากกางเกงเท่มากไปแล้วนะคะ เตรียมไปขอนแก่นแล้วค่ะ ลูกชายลูกชายนะคะมาแล้วค่ะลูก
ลงลง
ลงได้
เลยอ่านนั่งนั่งตา
ขอโทษได้ไหม
วันดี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 
สี่ใช่ไหม
ไม่เมื่อยไม่เมื่อย
ไม่เมื่อยนะ
ไม่เมื่อย
อะไรกันจะแน่เลย
มันจะรักมาก
บ๊ายบายจ้า
ทำไมทำไม ถึงขอนแก่นแล้วค่ะ
ถ่ายยังอ่ะ
รถมายังโบลูก
อ้าวเจอคนนี้เหรอ แต่งชุดเต็มยศเลย
สบายดี
แต่อันจำได้ไหม วันนี้มาในเครื่องแบบ วันนี้มียูนิฟอร์มด้วย
ถ่ายไหม ถ่ายไหมไม่ถ่ายใช่ไหม
วันนี้วันนี้มียูนิฟอร์มด้วย เอฟ ซี เลยอัน
ถ่ายไหม
จ๋า
ถ่ายไหม
เอาถ่ายถ่าย
ถ่ายก็ถ่ายก็ได้อ่ะ
ถึงขอนแก่นแล้วครับ
โอ้ยหนูไม่มีตังค์เหมือนกัน
หนูมาทุกไฟหนูไม่ถ่ายนะ จริง
มาครั้งแรก
กดยัง
ถ่ายครั้งเดียวหนูไม่ได้ถ่ายทุกที่
มายังป้างปังถ่ายคันเต็มคันให้แม่หน่อยส่งให้ลูกชาย
สปอนเซอร์
อันนี้ต้น
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายยัง เนี่ย
สปอนเซอร์
ยาตาถ่ายไหม
สปอนเซอร์รายใหญ่
เหนื่อยไหมครับเดินทางมา
ง่วงครับ
ยินดีต้อนรับ
ครูเกตหลับไหม
ภูเก็ตอะเหรอคุยเนี่ยเครื่องยังไม่ขึ้นยังเครื่องลง
แม่ เอ้ยแม่ละอังบอกว่าครูเกดคุยคนเดียว อุ้ยเห็นไฟกี่เม็ด
น้องคนนี้ อันน้องคนเดิม
คนเดิมก็มียูนิฟอร์มวันนี้ วันนี้ เอฟ ซี ไลอัน
คืออันเหรอ
ใช่ครับแล้วไอ้เมื่อวานเป็นวันเกิด
เขา
วันมันเกิดเขา
เขาโดนไลอันตกค่ะคนนี้
ให้แข็งแรงแข็งแรงนะครับต้องเดินกัน
เลยก่อนรถจะมา
มันไกลอยู่นะ
มารอประตูสอง
อันนี้อันนี้ชุดทำงานเหรอคะเนี่ย ชุดหล่อเนี่ย
เขาแต่งเท่
เออวันนี้มา
ไม่ทุก ทุกทีไม่เคยเห็นแต่งตัวแบบนี้
วันนี้มาเต็มยศด้วย
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ชุดรถไฟเหรอ
เขาจะมารอ
ไม่ใช่ไม่ใช่หน้าสนามบินไม่ใช่หน้าสนาม
ไว้เจอกันไว้เจอกันครับ
ไปแล้วครับ เอฟ ซี ไลอันค่ะ นานๆจะเห็นมี เอฟ ซี เป็นหนุ่ม
เขามาแต่งตัวแปลกๆมาตลอดวันนี้เขามาดู
ๆเอาไลอันกระเป๋า
กระเป๋าหน่อยอ่ะ
กระเป๋าสีน้ำตาลไลอันน่ะอยู่ไหน ฮะไลอันทิ้งกระเป๋าสีน้ำตาลไว้ไหน
พี่โบ
เอาเหรอ คิดว่าของรักของหวงหายไปแล้ว ไปแล้วครับ รถมารับไลอันแล้วค่ะ ไปที่เซ็นทรัลขอนแก่นนะคะ บ๊ายบายแล้วค่ะ
โบนะบอกโบ
ไปแล้วครับ